สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมก็วันนี้ก็พบกับ Vigo Champ นะครับ อาการโรคประจำตัวนะครับของ Toyota นะครับ เป็นทุกคันนะครับ แทบจะทุกคันนะครับ คันนี้ไดไม่ชาร์จนะครับ ไดชาร์จเสียนะครับ แต่สาเหตุหลักๆที่ชอบเป็นนะครับ นี่นะครับผมเช็คเบื้องต้นแล้วนะครับ ลูกปืนตัวนี้แตกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะรื้อถอดออกมานะครับ แล้วมาดูกันอีกทีว่าเราจะเอาออกยังไงนะครับ คันนี้ หลังจากที่เราถอดออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นลูกปืนตรงกลางนะครับ มันจะหมุนได้ฝั่งหนึ่ง แล้วก็ฝั่งหนึ่งจะฟรีนะครับ แต่ตอนนี้มันหมุนได้ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่นะครับ ให้สังเกตแกนกลางนี่มันไม่หมุนนะครับ ถ้าแกนกลางนี่หมุนมันถึงจะชาร์จนะครับ คือลูกปืนตัวนี้มันแตกนะครับ เพราะด้านในมันจะมีแกนนะครับ ถ้าแกนกลางนี่หมุนมันถึงจะชาร์จนะครับ เราก็จะถอดมูเล่ตัวนี้ออกนะครับ งัดให้ดูก่อนลูกปืน นี่นะครับ ลูกปืนมันเรียบร้อยแล้วนะครับ เม็ดลูกปืนนี่นะครับ ฝั่งนี้ไม่มีเลยนะครับ แตกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดตัวนี้ออกนะครับ ปกติเขาจะใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ ที่เป็นหกเหลี่ยม ที่มาขันกับตรงนี้นะครับ และด้านในมันจะเป็นเบอร์สิบนะครับ เขาใช้บล็อกลมหรือใช้เครื่องมือพิเศษถอดนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีเครื่องมือพิเศษล่ะ จะทำยังไงนะครับ เราก็จะใช้หินเจียนะครับ หินเจีย ผ่านี่นะครับ ผ่านี่ก่อนนะครับ แล้วเราจะกระแทกออกนะครับ ใช้หินเจียผ่านะครับ ผ่าแล้วก็จะกระแทกออกนะครับ ในกรณีที่เราไม่มีบล็อกเครื่องมือพิเศษนะครับ แล้วก็จะผ่าผ่าอย่างนี้นะครับ ผ่าให้เป็นร่องอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาไขควงแบนนะครับ มาสกัดตรงนี้นะครับ เพราะแกนกลางมันจะมีน็อตเบอร์สิบอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวทีเบอร์สิบมาล็อกนะครับ ตัวทีเบอร์สิบมาล็อกไว้นะครับ ตัวทีเบอร์สิบล็อกตรงกลางนี้ไว้นะครับ แล้วก็ใช้ไขควงนะครับ กระแทกตรงนี้ออกนะครับ หลังจากที่เรากระแทกออกแล้วนะครับ มันก็จะออกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกระแทกนะครับ ออกแล้วนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คลายออกมานะครับ หมุนออกมาเลยนะครับ อาการนี้มันเป็นทุกคันนะครับ Vigo นะครับ ตั้งแต่ Vigo ธรรมดา Vigo แชมป์นะครับ ลูกปืนนะครับเหลียกละเอียดเลยนะครับ แตกหมดแล้วนะครับ มูเล่นะครับ ตอนนี้เราก็จะใส่เป็น มูเล่ธรรมดานะครับ แบบนี้นะครับ ไม่มีลูกปืนนะครับ เป็นตัวธรรมดานะครับ ใช้งาน ตลอดอายุการใช้งานนะครับ ไม่มีลูกปืนแบบนี้นะครับ อันนี้ของติดรถจะมีลูกปืนมานะครับ เราจะใส่เป็นตัวธรรมดานะครับ ได้เหมือนกันนะครับ ประหยัดด้วยนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ก็ขันน็อตนะครับ เข้าไป เราจะใช้บล็อกไฟฟ้านะครับ ยิงเข้าไป ก็จะใช้บล็อกไฟฟ้านะครับ เบอร์ยี่สิบสองนะครับ ยิงเข้าไป โอเคนะครับ เท่านี้ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการเปลี่ยนมูเล่นะครับ ของ Toyota Vigo Champ นะครับ ตัวนี้ก็ เก็บไว้ให้ลูกค้าดูนะครับ เป็นตัวอย่าง เป็นทุกคันครับ รุ่นนี้โรคประจำตัวครับ เป็น เป็นแทบทุกคันนะครับผม ก็ พี่ๆ เผื่อพี่ๆท่านใดอยากจะเปลี่ยนเองก็ก็ไม่ยากนะครับ เราไม่มีเครื่องมือตัวนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่มีหินเจียนะครับ ปาดนี่ปาดนี่นะครับ แล้วก็ตัว ที เบอร์สิบนะครับ ล็อกล็อกแกนกลางมันไว้นะครับ แล้วก็ตอกออก ก็ออกแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับทำไม่ยากนะครับ ทำเองได้เลยนะครับ มูเล่พวกนี้ก็ หาซื้อได้ทั่วไป ใน Lazada เลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ ใช้เครื่องมือไม่กี่ตัวนะครับ หลักๆก็จะมีเบอร์สิบสี่ สิบสอง เบอร์สิบ ถอดแบตเตอรี่นะครับ สิบสี่ สิบสอง เบอร์สิบ เบอร์ยี่สิบสอง ขันมูเล่นะครับ เป็นลูกบล็อกนะครับ เบอร์ยี่สิบสอง ที่เหลือก็เป็นปักตายได้นะครับ ไขควงแบนค้อน เครื่องมือนิดหน่อยครับ สามารถ พี่ท่านใดมีเวลาว่างก็สามารถทำเองได้เลยนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับโรคประจำตัว Toyota นะครับผม พี่ๆหลายคนคงจะทราบดีนะครับ ถ้าใช้รุ่นนี้นะครับผม โอเคไปแล้วครับ